เขาเริ่มมีขว้างแล้ว งั้นเราพอเหอะ
เดี๋ยวนับนับนับใครเหลือน้อยกว่าไม่ต้องนับแต่คนนี้ชนะ
เริ่มไม่ไหวแล้ว
นี่ชนะแน่นอน
นี่
เอาเอาใหญ่เอาใหญ่
นี่ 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 นี่
เดี๋ยวเม็ดถั่วเขียวไม่คีบ
นี่ เร็ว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 เริ่มรู้จังหวะ อ้าว
นี่นี่เรามีพักเบรกกันด้วยนะกินน้ำชิว
อย่าแย่งดิพี่
เออเขาต่อให้ด้วยเขาต่อให้ด้วย
ถ้าจะสนุกขนาดนี้เราก็เดี๋ยวแวะ มา
แวะผายลม
ซื้อซื้อถั่ว
ผมก็สงสัยว่า หน้าบริษัททูน่าจะมีขายอยู่นะ
นี่อย่างนี้นะนี่ ดูดู นี่นี่ นี่
อดจริงด้วย
มีโปรตีนนะพี่
เออโปรตีน
เฮ้ยบอกเป็นเป็นอะไรที่มีประโยชน์แล้วทำให้ลดไขมันได้ด้วย
เออเก่งมาก เอาความอ้วนได้ด้วยเพราะเดี๋ยวพี่อิ่มพี่ก็ไม่ได้กินอย่างอื่น
หญิงเร็วหญิงเร็ว
เฮ้ย หญิงเร็วลงชามได้แล้ว
หญิงเร็ว
สองคนนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
เรียกฉันว่าท่านขุน
หล่นหล่น
เฮ้ยพี่เรากำลังชนะเอาจริงเพราะหลังมันเริ่มยุ่งยากแล้วอ่ะ เออนี่นี่
เออทำให้หล่นจะได้ง่าย
เดี๋ยวมาให้ตรงปุ๊บพี่พี่
เกี่ยวเข้าปากเลย ยกเลยฮะ
อ้าปาก
โกง
อย่าพี่โกง
มองเห็นเห็น
มันพี่ไม่ได้อะอย่างเงี้ย
เอา
หล่นไม่นับ
ฟาวด้วยฟาว หล่นหนึ่ง
หล่นไม่นับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หล่นไม่นับเหรอ
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยหมายถึงว่าปรับตก
อ๋อ
ชนะแล้ว
ปรับแพ้
ขี้ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยอย่างนี้ง่ายกว่า
ปรับแพ้
ของมันสองอัน
นักกีฬาโกง
ชนะแล้ว
ตาย
โอ๊ยกินตั้งนานกว่าจะหมดเอามาให้อีก ลำบากอะเนี่ย
มีน้ำใจจริงๆเลย
ไม่ไหวนะ
ถ้าครูเหลือก็แต่งมาโต๊ะนี้ได้นะคะ น้องหนูร้องเพลงก็อย่าลืม
จอยจอยอนุญาตไหมลูก
แล้วแต่ศรัทธาค่ะ ผู้ชาย
หอมเนาะหอม
ชาอร่อยมากค่ะผู้ชาย
มันก็อร่อยจริงนะ
หนา
มันก็อร่อยจริงนะ
ทัวร์ทัวร์ทัวร์
คุณภาพสูงและกลิ่นค่ะ
แม่บอกถ้าจะเลอใส่ขนาดนี้แล้วก็อ้วกเถอะอ้วกเถอะ
ได้เหรอ ได้ จริงเหรอ มา ต้องบ้าไม่ไหว หิวแล้วอ่ะ อย่าร้องดิอย่างงอแงอย่างงอแงไม่เอาไม่ทำหล่นแบบนี้
มันไปยั่วมันยั่ว
เฮ้ยพี่มันตก
พี่เห็นก็ตกหลายชิ้นแล้วแพ้
อันนี้นี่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 
เออตกหลายชิ้นแล้ว
กินดิกินกิน
เยอะจุดจุด
อ่ะกินด้วยน้ำมะนาวจะได้ไม่เลี่ยน ได้เหรอ ลองแตะแตะดูดิ คนเทชาไปไหนแล้วอ่ะ
เออใช่พี่ก็หาคน
ฉี่ฉี่
คนเทชา
มาแล้วลูกมาแล้วคนดีมาแล้วมาแล้ว
เรียกเขาสิ
เรียกเขาคนเทชาเราจะมาไหม ฝากด้วย
คนเทชา
ฝากเชียร์
เห็นไหมเขามา
เก่งมากเก่งมาก
ดู ขาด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 
Singapore แล้วนะ
บ้านจอยไงที่เนี่ย
ไม่เป็นไรวันนี้พี่ให้จอยกินเลยพรุ่งนี้จอยจะมา
ชิวๆโอเค
Singapore
พรุ่งนี้เดี๋ยวคอยดูแล้วกันจะจะเต็มเต็ม
เอาที่จำได้ก่อน
หน้าจะแบบมาเต็ม
ซาแรนซาแรน ยังไงก็น่ารัก
อะไรก็น่ารักถูกต้อง
ยังไงก็น่ารัก
ไม่ต้องกัด ฟันปลอมเดี๋ยวหลุด
มันมีแพนด้ากอดกันเลย
เออแล้วทำไมไม่มีหนมมาตรงโต๊ะเราวะ
เนี่ยเนี่ยจอย
ไม่ใช่มันไปจบโต๊ะนั้นแล้วทำไมไม่มาโต๊ะนี้อ่ะน้องแอนอะไรคะขนมหวานอ่ะขนมหวานคืออะไรคะเอาไม่ฟังกูเลย ถามถามกูเลยแหละ น้องแฟนคลับแอนคะอะไรอะขนมหวานอะขนมหวานอะไร
แล้ว
ขนมหวานอะไร
อ้าวไม่มี
เออไม่มีกิน
กินกับน้ำตา
โอ้
ข้าวเหนียวเปียก
เขาทักดีมากแต่ไม่มีกินเหรอคะ
ข้าวเหนียวเปียกลำไยเหรอข้าวเหนียวเปียกลำไยไหมคะ
เปียกเปียก
มะพร้าว
เต้าหู้ เต้าหู้เออเต้าหู้
กินอ่ะกินอ่ะ
ทำไมโต๊ะนั้นโต๊ะเดียวเหรอ
ขนมขนมขนม
ไหนจะโยนอยู่ไหนวะ
คนเทชา
เออสิบห้าทีปวดฉี่ด้วย พี่ไปฉี่แล้วก็มารับประทาน สำลักความเสียงเหรอ
น้อยฉี่อ่ะไปแล้วไม่เอา
พี่ไทยสวัสดีครับผม พี่ไทย พี่ณเดชน์มาแล้วอ่ะ นอกใจเมื่อกี้นอกใจณเดชน์
ตกลงไปไม่สิ
จะไปช่วยพี่ไทยเหรอ หลีนเนี่ยจะไปช่วยพี่ไทย เป็นแบบนั่งยองๆก็มี
คนใช้เยอะก็ไม่น่าจะสะอาด
เหรอไม่เป็นไรพี่ชอบ พี่ก็ฉีกเบาๆเอา
พวกเรา เราไปเข้าห้องน้ำแล้ว
เราต้องตามไปดู
สาว สาวน้อย
เห็นไหมล่ะ
เราตอนจอยไม่อยู่นอกใจทุกทีเลย
พูดเลยคิดไม่เคยถูก
ไม่เคย
เออไม่
พูดรักอะไรตรงนี้ไป
ไปแก้ให้ไปแก้ให้ไม่หา
จำได้
ไอ้น้องทุกคนหันมาหมดเลยเดี๋ยวถ่ายให้หมด อืม บอกว่า ทำยายป่ะหิวอ่ะ ไม่เหนียวป่ะ แล้วเมื่อไหร่วะ
นี่ไงนี่ไง
หมดแล้ว
เหลืออันนึง
ไหนกินมา
ผลไม้กระป๋อง
อืม
ใช่ลำไยกระป๋องเลยเนาะ
ไม่เหลือ ไปไหม
ไม่เอาอ่ะ
พี่เน่งคือใครน้องน้องหญิง อ๋อ
ถามอะไรกันถึงได้หน้าไป
โหดว่ะ โหดร้ายกับเพื่อน
ได้เดี๋ยวเดินไปพี่เนี่ยไม่พี่จอหรือว่าพี่จอต้องไปดิว พี่จอนกับดิวไงดิวมันจะคิดไง
ดิวก็ดีใจ
ไม่ให้หนูนอนก่อนเหรอ โอ้ยพี่ พี่จอก็จะมานอนด้วยก็ค่อยแอบขึ้นมาตรง ไปรวมๆห้องเดียวกัน
เออมันดีอย่างนั้นอ่ะ
เนาะเนาะเนาะ
ใช่
อะไรนะ
อย่างพวง
ไม่ไม่แต่ถ้าถ้ายังไงก็บอก
นั่งดิว
แล้วหลินนอนกับใครอยู่อ่ะ
ใครนะคะ
หลินนอนกับใครอยู่คะ
หลินณเดชน์นะ
อันนี้โอน้อยออกฉลากใช่ไหมว่า
เฮ้ย
นะนะเดช
ฮะ
คู่นอนเป็นไงจ๊ะ
เลือกคู่นอน
พี่เด็กจับฉลาก
ขอจับ
ใช้จับฉลากเลยเหรอ
แพรวานอน
จอยจอยนอน
น้องนอนกับพี่แอน
โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวน้องก็จะไปนอนรวม
นอน
เอ้ยอย่างนี้แสดงว่าแพรวก็นอนกับหลินดีเนาะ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 
ห้องเขาว่างนี่เป็นน้ำพี่ขอ
อ้าว
ก็ก็ให้หนูด้วย ขึ้นไปกิ้งบนเตียงสักรอบเลยยังดี
ไม่ธรรมดา